การก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนสตรีชัยภูมิกำลังเกิดข้อมูลที่ขัดแย้งกันนะครับว่าใครคือคนที่ออกแบบการก่อสร้างต้องติดแอร์มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัว ฝ่ายโรงเรียนก็บอกว่าก่อสร้างตามแบบของสพท.ตรงข้ามกับสพท.ที่ยืนยันว่าโรงเรียนส่งแบบมาให้พิจารณาและจัดสรรงบประมาณเท่านั้น ติดตามกับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพิเศษภาคสี่นครราชสีมาและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.จังหวัดชัยภูมิวัดขนาดพื้นที่ห้องภายในอาคารเรียนอเนกประสงค์พิเศษโรงเรียนสตรีชัยภูมิเพื่อคำนวณการติดตั้งเครื่องปรับอากาศและหลอดไฟหลังถูกตั้งข้อสังเกตจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านว่าอาคารแห่งนี้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศและหลอดไฟเกินความจำเป็น จากการตรวจสอบพบว่าอาคารนี้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัว ชั้นหนึ่งถูกแบ่งเป็น สาม ห้อง โดยพบว่าห้องตรงกลางถูกจัดเป็นอเนกประสงค์สำหรับจัดกิจกรรม มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศรวมถึงทางขึ้นบันได เจ็ด ตัว ส่วนชั้น สาม และชั้น สี่ ซึ่งใช้เป็นห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ บางห้องติดตั้งเครื่องปรับอากาศถึง สิบสอง ตัว แต่จากการคำนวณขนาดพื้นที่ห้องของเจ้าหน้าที่สตง.พบว่ามีความจำเป็นใช้เครื่องปรับอากาศเพียง สี่ ตัวเท่านั้น
ครับกรณีที่เป็นอาคาร สถานศึกษานะครับ หรือสำนักงานเนี่ยนะครับ ถ้ามีพื้นที่มากกว่า สองพัน ตารางเมตร โดยปกติต้องออกแบบเป็นอาคารประหยัดพลังงาน
งอเข้าขานะ
โดยพื้นที่ใช้สอยเลย นะครับ อันนี้อันนี้พูดถึงการออกแบบก่อนนะครับ การออกแบบประหยัดอาคารประหยัดพลังงานหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าหนึ่งก็ต้องมีการรายการการคำนวณนะครับว่า
ผมให้กัน
ตัวปรับอากาศเนี่ยนะครับแต่ละห้องควรใช้เท่าไหร่นะครับ แสงสว่างต่อพื้นที่ใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ ต้องมีค่ามาตรฐานไม่เกินกี่วัตต์ต่อตารางเมตร
อาคารเรียนหลังนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.จำนวน สี่สิบแปด ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อทดแทนอาคารหลังเดิมที่ใช้มานานกว่า สามสิบ ปี มีสถาปนิกจากสพท.เป็นผู้ออกแบบ ก่อนจะประกวดราคาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-auction และบริษัทราฤธานีเดเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นผู้ชนะการประมูลด้วยราคาค่าก่อสร้าง สี่สิบสี่ล้านสามแสนบาท ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ ชัยภูมิ ยืนยันว่าการก่อสร้างเป็นไปตามแบบแปลน และไม่พบการทุจริตในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง
ในอาคารแบบพิเศษมีมีโรงเรียนเดียวในจังหวัดชัยภูมิ ส่วนโรงเรียนอื่นก็จะได้แค่เป็น อาคารมาตรฐานของสพทแบบจากสพทมานะครับ
อืมก็คือ
อาคารประมาณยี่สิบ กว่าล้าน ที่มีโรงเรียน เมืองพญาแลตอนนี้กำลังสร้างอยู่ยี่สิบสี่ล้าน
แต่ว่าที่นี่เป็นที่เดียว
ที่นี่เป็นที่เดียวที่พิเศษ นะครับอาคารนี้ ส่วนมาก เขตพื้นที่จะไม่มีความรู้เรื่องสถาปนิกกับวิศวกร ก็จะส่งไปที่สพทให้สพทพิจารณา ถ้าสพพิจารณาอนุมัติก็ก็จะตีกลับมาให้เราดำเนินการตามนี้ ก็มีการจัดซื้อจัดจ้างตามกระบวนการ
โรงเรียนสตรีชัยภูมิเป็นหนึ่งในสี่โรงเรียนทั่วประเทศที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคารเรียนอเนกประสงค์ ซึ่งนายสุเทพ ชิตวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุว่าอาคารดังกล่าวใช้แบบแปลนพิเศษที่โรงเรียนจัดส่งแบบมาให้สพท.พิจารณารับรองและจัดสรรงบประมาณเพื่อการก่อสร้างและจากการตรวจสอบยังไม่พบความผิดปกติ กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน